อยากให้มันดีขึ้นกว่านั้นก็คือต้องปล่อยวางขันธ์ห้าให้ได้ นะขันธ์ห้าไปอยู่ที่ตัววิญญาณขันธ์ นะดับวิญญาณขันธ์ได้ก็ดับทั้งหมดได้ สละวิญญาณขันธ์ ไอ้ตัวที่พาก่อกำเนิดเกิดนั่นเกิดนี่นี่ดับมันซะในกระทบผัสสะแล้ว อย่าไปปรุงมันอย่าไปหลงปรุงมันควบคุมความหลงนี่ให้ได้ ก็ทำให้มันเกิดความรู้อย่างเดียวรู้ตลอดสายรู้ต่อเนื่องเนี่ยอย่าไปยึดเป็นอัตตาตัวตนความทุกข์ก็ไม่มี ความทุกข์ก็ไม่มีไม่มีความรู้สึกว่าอยากเกิดอีกบางทีมันทุกข์เพราะมันอยากเกิดนะ ที่เราก็ไม่ได้อยากเกิด ความอยากเกิดก็ไม่มี นั้น สุดท้ายกระทบผัสสะอะไรก็ตามดับ นะไม่มีเกิดไม่มีตายแล้ว เป็นอมตะแล้วทีนี้ อันนั้นแหละคือผู้เข้าถึงสภาวะสัจธรรม มีขันธ์ห้าเป็นอมตะแล้ว เราก็ไม่ได้เรียกร้องอะไรแล้วทีนี้ มันไม่เรียกไม่ร้อง นะ ไม่เอาอะไรมันพอแล้ว เราเคยได้ยินพอพอพอเนี่ยพอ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 แล้ว พอแล้ว พออันแรกก็คือ พุทธะพอที่สองก็พระธรรมอันที่สามพระสงฆ์ ดำรงอยู่ในใจเรียกพระรัตนตรัย อ้าวพอพอพอ โมทนา